มาปุ๊บไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยซื้อแม่งไปเลย หมดหมดขอให้หมดหมด ไม้นี้แตกรู้ได้ไงอ่ะน้อง เก่งไม่มาเล่นเองวะ
เลยไม่ อืม
เฮ้ยแตกอยู่ได้น้องขอบคุณมาก
อืม
เอแถวหนึ่ง อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฟื้นจริง
ไม้เดียวแตก ผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยซื้อแม่งไปเลย หมดหมดขอให้หมดหมดพ่อมึงอะ ไม้นี้แตกรู้ได้ไงอ่ะน้อง เก่งไม่มาเล่นเองวะ
เลยไม่ อืม
เฮ้ยแตกอยู่ได้น้องขอบคุณมาก
อืม
เอแถวหนึ่ง อุ้ย
อืม
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ฟื้นจริง
ไม้เดียวแตก
พี่มันรู้จริงแล้วคนดูมันรู้จริงพี่
อุ้ย โอ้ไม่ครับ โอ้โหให้กูไม้เดียวไอ้เหี้ย โอ้โห สวย เอต่อคิวต่อสวย สวยต่อ 3-2แล้ว6-4อู้นิดเดียวมั่ว
สวย อุ้ยแม่งแบบ
โอ้โหหมวก
โอ้
เค
โห
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้โหพ่อมึงอะ
ฟื้นพี่
เหี้ยฝืนดิสัตว์รอเหี้ยอะไรอะ ชิวดีกว่า โอ้โห เกตเตอร์เข้ามาดิน้อง เข้า โอ้โห อุ้ยลั่น อุ้ยลั่น
มิเชลบาลัก
อุ้ยลั่น อุ้ย
สวยโอ้โหคาร์บอย
อุ้ยลั่น 30,000 40,000
โอ้โห 40,000 ยี่
เจ็ดแม่คาบอยจัดให้
หมัดเกือบใส่แล้ว ไอ้หมัดเกือบใส่แล้วหมัด
เหี้ยนิดเดียว กูรู้แล้วพอมันใช่อย่างนี้ใช่ป่ะเราอะต้องซื้อไอ้เน็กเน็กกินอะไรเดี๋ยวพี่เลี้ยงวันเนี้ย
กินโอมากาเสะพี่
เน็กกูเทคเน็ก
โอเคโทษที
ไอ้เน็กอะชอบหายเว้ยเวลาเป็นอย่างเงี้ยต้องชอบหาย
มันก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงพื้นมันนะพี่โอ้หมวกมาพี่สวย
อุ้ยเอ
เค
เอ
เอเอโอ้โห
อุ้ย เปิดเดียว
20,000 ขึ้นแสนขึ้นแสน
เย็ดแม่
ขึ้นแสน
ขึ้นแสนขึ้นปะวะเออขึ้นหน่อยไปเลย
เออขึ้นแล้ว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 
โอ้ย4,000สวยขึ้นแล้วเอ
โอ้
ไม่มาวะ
3,000โอ้
ปวดหัวแค่3,000เผื่อเอาไง
จริงๆมันก็อีกแค่3,000เองนะพี่
ได้น้อง
โอ้ยขึ้นแสน2,000
โอ้นิดเดียวเย็ดแม่
อันนี้ขึ้นแสนแล้วพี่ขึ้นแสนแล้วพี่
ขึ้นแสน มาคุสู้สี่ไม้
ถอนพี่ถอนถอน
ไม่อยากถอนนะดิพี่อยากเอา 150,000
ไปต่อพี่ โอเคโอเคยาวยาวพี่ยาวชัย
เขื่อมึงขำอะไรอ่ะ
<laughs>
มึงขำอะไรบอกก่อน
ป่าป่าพี่
เอ้ยมึงขำอะไรกูอยากรู้
ไม่ก็พี่เล่นต่อผมก็ว่าพี่ได้ไง
ไม่รู้ว่าเอาไงดี
แล้วแต่พี่แต่ถ้าพี่ใจพี่มาแล้วผมว่าได้ยังไงก็ได้อยู่แล้วครับพี่
แล้วน้องกูพูดอย่างนี้แล้วด้วยมาหนูลิงมาหาลิงใส่กูดิสัตว์
เบ็ดเท่าไหร่เนี่ยเบ็ด500
มึงไม่เห็นเลยนะว่าเบ็ดเท่าไหร่
เห็นไหม
ไป
โดดแล้วพี่โดดแล้วอุ้ย
ไม่ทำไมไม่โดดวะเอาได้ที่นี่เล่นเล่นและเล่นลิ้นกับกูสัตว์
พี่คิงสวยดิถ้าพี่เล่นเบ็ดพันอย่างเงี้ยโดดแล้วพี่อันนี้โดดอันนี้โดดจริงพี่มันแวบมันแวบจัดเลยพี่
เออ ไป พายบนเรือ
อ่ะอันนี้เอาถ้าเต็มก็เอา
ไม่เอา ไม่เต็มไม่เอามันไม่ได้ครูในควาย
โอ้ยไม่เอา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 อ่ะไม่เอาไม่เอาพี่
โอ้ยกระตุกอย่างนี้กระตุกอย่างนี้ไม่กินกระตุกอย่างนี้ไม่กิน
เอาพี่อันนี้เอาเอาโอ้
กระตุกอย่างนี้ โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
40,000 อุ้ยอีก25,000เองพี่ทำได้พี่ทำได้
40,000 โอ้โหโอ้โหเฮียสวย
สวยเพีย ขึ้นแล้วเฮียขึ้นแล้วขึ้นแล้วยังไง
ยัง
อุ้ยอีก13,000
กูขอมึง150,000ได้ไหมยูซี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูฝากต่อสุดท้ายแล้วมึงก็กินกูเหมือนเดิมให้กูได้ดีใจหน่อยได้ปะ ไป
อันนี้โดดแล้วเฮียอันนี้โดดจริง อุ้ยเอาเฮียเอาโอ้ยได้อยู่
โอเค เท่าเดิมไอ้เหี้ย40,000 ซวย150,000ละ
เฮีย ขึ้น150,000แล้วนะเฮียยังไงเนี่ย
เออรู้แล้วน้อง
เอาเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยโดดต่อเนื่องต่อเนื่อง
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ต่อเนื่องจ้า
แม่งไอ้เหี้ยแม่งแบบโดดดีจัดเลยอะตอนเนี้ยอุ้ย
อุ้ยเอาโอ้โหเฮีย
เอาพ่อมึงอะ เหี้ยหนูแม่งลั่นจัด
โอ้ยสวยเฮีย
สวย เหี้ย เขือ160,000กันนะ
เฮีย160,000แล้วนะ เฮีย ได้ยินที่กูพูดไหมนี่
ได้ยินแล้ว มึงจะเรียกทำเหี้ยอะไรนักหนาวะ
ขอโทษครับพี่
โอ้โหนิ่ง โอ้นิ่ง โอ้โหนิ่งจัดเลย
อุ้ยอุ้ยแม่งไม่วิบวิบอะ
สว
สวย
ย30,000ที่แม่งวนลูปจัดเลยชีวิต เอาไง
200,000ผมว่าเฮียทำได้นะ
170,000
ไม่ได้ยากเกินที่เฮียจะทำไม่ได้อะ
ถูกน้องพูดอีกก็ถูกอีก เบ็ดพันแม่งมาจัดเลยว่ะเฮ้ยเบ็ดพันแม่งมาจัดเลยว่ะ
อุ้ยดู
เบ็ดพันแม่งมาจัดเลย
ไม่เอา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 
ไม่เอาไม่เอาสวย
ไม่เอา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 
อันนี้ก็ได้30,000 อุ้ยนิดเดียว
เอาก็ได้ โอ้ 30,000อุ้ยอุ้ยขึ้นแสนแล้ว200,000แล้วพี่อีก6,000
โอ้โห สวยเอาหน่อยเอาหน่อยอีก6,000สวย ไปลั่นไป ลั่นไป3,000ลั่นไป600ลั่นไป1,000
ขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ลั่นไปเท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
200,000พอดีพี่200,000 พอดีโอ้โหมึงไม่กดเลยเยี่ยมมัด
โอ้ ย หมัดไอ้เหี้ยหมัดพ่อมึงอ่ะ
<laughs> โทษพี่
เอ
เออ
อยังไปให้กูไปต่อได้กูจัดให้มึงได้
โอ้โห
มาเบ
<chuckles>
เย็ดแม่ไม่ให้กูเลย สวย
อุ้ยโดดอีกแล้ว
โอ้โหเย็ดแม่เอ้ย
มันวุบวับดีจัดเลยพี่
โอ้ยรอหลอกกูจัด
<laughs>
<laughs> ไปเย็ดแม่พอ
เอาถอนเลยพี่ถอน